สบายดี pherng akoy.
สบายดีทุกคนมื้อนี้พบกับอาริต้าสาวผมยาวมื้อนี้เรามาอยู่ในช่องไอ้เผิงเนาะเพราะว่าอาริต้าสิมาเปิดคลิปให้ไอ้เผิง มื้อนี้เราสิพาทุกคนไปเบิ่ง ไอ้เผิงเฮ็ดเวียกอยู่วัดเนาะ ไอ้เผิงเรา เดิมเมื่อคืนนี้วันเด็กน้อยสากล พากันสังสรรค์หน่อยหนึ่งแหละบ่อยากให้เผิงเมื่อเดึกเมื่อค่ำอะนะ บ่อยากให้เผิงขับรถตอนดึกอะนะอันตรายเลยให้ไอ้เผิงหานอนสวนหั้น แล้วตื่นมานะไอ้เผิงนะไปเฮ็ดเวียกซอยอารันแล้วก็อีปาอยู่วัด แบบมุงหลังของหลังคานี่แหละ เพิ่นก็ ไปตั้งแต่เช้า อาริตาก็มาเก็บเงินอยู่ตลาด เก็บแล้วแล้วอาริตาก็สิลงไปวัดเลยสิไปถ่ายให้ทุกคนเบิ่งว่า ขั้นตอนฮอดไสแล้วนะว่ามุงหลังคาฮอดขั้นใดแล้วไปเบิ่งไอ้เผิงเฮ็ดเวียกนำ แล้วเพิ่นก็ฝากซื้อ น้ำเย็นโกโก้ตอนโทรไปหาอีแม่เพิ่นว่าฮึบ่เอาหยัง บัดแล้วเพิ่นส่งมาทางทาง Messenger ว่าเอาโกโก้ให้ข้อยแหน่เด้อ มันอากาศมันร้อนเด้ทุกคนเบิ่งแล้วเหือ ร้อน ปะ พาทุกคนไปเลย นี่เราก็ฮอดร้านโกโก้แล้ว บรรยากาศแดดจ้าอบอ้าวแฮงเลย พากันซ้อมเฮ็ดหยังคะ
อะไรมาละ
เฮ็ดเพาะบ่
เห็ดเพาะเห็ดเพาะขายมันแก่
หาเอาเองบ่
บ่ซื้อ
ได้โลเท่าใด
โอ้ยมันพูดถูกๆหนึ่งมันมันแก่เบิดบ่ได้เป็นไปกินหั่นนะ
อ๋อ
มาเรียกออกอยู่ห่าง
สมราคาถูกบ่
เออจำราคาถูก ชาเขียวบ่
โดย มีน้ำหยังแหน่คะ
มีอันโกโก้แล้วก็ชาไต้หวันอะชานั่นชานม
อ๋อชาเขียวกับโกโก้
ชาเขียวเอาโกโก้กับชาเขียว
โดย เห็นบ่ ได้มาแล้ว แดดแดด สิถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเลย หมดแล้ว แต่ซุเพิ่นอยู่หลุมบ่ อืมเพิ่นโทรมา ฮัลโหล
โกโก้
ฮอดแล้วเดะนี่ <laughs>
นอน
ได้ลูกแล้ว
ได้ลูกแล้ว
โอ้หน้าคือพ่อเนาะ
เออ
<laughs>
หน้าคือกันอะไร
เดี๋ยวลงไปหาฮอดแล้วนี่
ตามไปขับรถซะ
ดีว่าจะบ่เฮ็ดเวียกก็อยู่หลุมบ่ จอดใช่ปะ จอดข้างนี้ก็ได้ติ นี่เด้ พากันกินข้าวเลย ลงไปหาเพิ่นก่อน สบายดี พากันกินอีสานนี่ฮะ
สบายดีมาได้กินข้าวอาหารเด้
มาได้กินข้าว เด้อ
จะบีได้สบายดีจะ
อ
ร้านอาหารแม่แป้งแม่ต้าแม่วึ่ง
บีได้สบายดี
แม่แม่ทั้งหมด
ได้หยังกินน่ะนะ
หลายอย่าง
หลายอย่างเลย แกงหน่อไม้ตำนุย ซุปหน่อไม้ แกงเห็ดปวก
แกงหอยอันนี้
ทอดปลา
ออมหอย
อ่อมลำเผือกใส่หอย
แกงหน่อไม้นี่ไผแกง
ยังไม่วื
อืมจะนำมาซิมจะนำมาซิม
สี่หมู
ใช่
อ้าว มาตอนไหน
<laughs> มาตอนไหน
โอ้สบายดีชาวอลิตา
<laughs> สวัสดี pherng akoy แล้ววะ
นอนนอนนอน นอนนะโอ้
ยังมาแล้วกับลิงอยู่
มันอยากนอนกินฟรีมันมานอนอยู่ตัก
<laughs> เอาเสาะแหงเลย
หาตื่นแล้ว มันจะให้หยอกมาจากเนาะ นอนซะนอนนอนนอน
ฮ่าฮ่าฮ่า
อาตาอาตา ฮะ
ดิจะเอ
จะ จะ จะ
แล้วก็ยังหัว
นอนนอนนอน
ดินมาลิน
เมื่อยแล้วไปดีกว่า
รำคาญสุดนี่มันมา
ตั้งแต่มีอาโกยมากูก็ไม่ได้นอนเลย
เรียบร้อย
โอ้ใช่ อืม เอ้าเขาไม่เลย
ขอให้ กินน้ำกันเอ้ยเพิ่ง
เอามาไหม เอ้ยอย่าพาอย่าพานอนเนี่ย
อืม
นอน
อืม
นอนนอน
อืม
เป็นยังชม
คือสุก
อย่าง
อืม
จุ่มหอยอีกแล้ว
ก็เอาสายไฟเปื่อยนี่ไปเดินใส่
จุ่มหอยพี่น้องของไทย
อ่ะจุ๊บจุ๊บ
ตะหนังเหล็กแล้วโลด
แซ่บหอย
แล้วก็เห็ดปลั๊กไฟลงมาข้างในเขียนป้ายอีก
อืม
ห้ามจับห่วง
เด
แล้วปล่อยกระแสไฟ
อืม แซ่บ
แพ้หู้
มาจุ่มหอยอีกป่ะ <laughs> มาจุ่มหอยอีกป่ะ
ได้ปุจุ
จุบส่ง
ตุ้ยเลยหอยตุ้ยตุ้ย
แล้วก็เขียนป้ายได้แต่ละบอลค่ะ
มาให้เพิ่ง ปอกมาเอาสาดจับทั้งไหน เนี่ย
เหลื่อมบ่จะเหลื่อมเนาะ
บอก หล่อ
ส่องไพ่
ส่อง
สาวอลิตาผมยาว
<laughs> ส่อง pherng akoy
เอาลงส่องเจ้าแล้วแหละ
อ้าวเขาเปิดคลิปว่าเอาลงส่องเจ้า
บ่
ว้าวเลยได้สะ
เสียงมันบ่ดังคัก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 
บอกดอกติ
โอ้มาถ่ายเอายังเจ้ามาเอาชาดก็มาถ่าย
บอกให้มาเอาศาสตร์ถ้าสามสิบนาที
คิดฮอดก็ว่า คิดฮอดก็ว่า
ไปคิดฮอดอะไรเนาะ บ่เห็นกันตั้งสามชั่วโมง
เอา
<laughs> แต่เช้ามาบ่เห็นกันตั้งสามชั่วโมง
ไพ่อันเสียเสีย หอนนะ
สีประเสริฐ สีประเสริฐ
ไพ่
คนบ่เต็ม
ฮะฮะเต็งมือ ไป ลงมา
<laughs>
เออกอดไปเลย
ฉันพอกับลูก
ปะวันนี้มันไปเลยว่าจาก
โอ้ โจยมันแข็งเลยเซ็ต
<laughs>
เซ็ต เฮ้ย มันเดาหัวมันเอ้า
บอก
เออเอาเขาหูได้จังเลย
ไอ้เฟิร์นไอ้เฟิร์น
จับสโลแกนเราได้ดิลิงวะเนี่ย
ได้เอาเกาะใช่นี่นะ อันนั้นมันนะ
มีคนอ่อนแล้วหนึ่ง เพิ่นอย่า ถูกยากกันเลย โอ้ เพิ่นกินโห
คือของมูมีค่า
<laughs> อิ่มแล้วบ่โซก อันนั้นไม่นี่
นี่
นะป้อน บ่กิน <laughs> ทุกคนเห็นยังบ่ ปิดด่างมาอยู่ <laughs> ฝนก็สิตกแหละ เมื่อกี้นี้ฮะก็ปิดไลฟ์สดไอ้เพิ่งแล้ว เราก็มาถ่ายใน ถ่ายต่อ พูนอลันไอ้เพิ่งแล้วก็จัว แล้วก็ไอ้พ่นซอย มาฝนก็สิตกเลยทุกคน บรรยากาศ โอ้ไอ้เพิ่งแล้วก็เป็นเสย
<laughs> มันฟินดาร์ก ระวังไหลเด้อ
ไอ้เพิ่ง ไอ้เพิ่ง <laughs> โอ้ยโอ้ยระวังตก น่ากลัว <laughs> โยยินสังกะสีให้แล้วบ่ ปีนขึ้นได้บ่นี่
ที่พี่มาอย่างกับบ้า
หยอกซื่อ นี่ทางใน จัวกระซอย คุณพ่อ ฝนก็สิตกละ
เอ้ย บ่แล้วซ้ำฝนตกทุกคน ระวังเด้อ อันตรายเนาะ ใช่ <laughs> ทุกคนฝนตก ตกแห้งเลย จะได้หยุดเวียก จะได้หายจั่วแล้ววะ
มันมาเป็นบอลลิ่นเดี๋ยวมันลงมาลูก
อ่าลงมาลงมา
เอาลิงนะ
หาลิงนะแม่ ฮะ อ่า
เออเอาผลเข้ามาได้แน่นะ อยากคน
โอเคเลย
เฮ้ยบ่ตกเว้ย บ่แล้วซ้ำยังให้แล้วอันนั้นก็บ่แล้ว
ลงก่อน
โทรศัพท์ได้ยินแต่เสียงคนนั่น นั่นเนาะ
เมื่อยปะ
บ่มีเวียกบ่ ไปล้างรถไป
อืม
<laughs>
ได้ได้ได้ล่างเลยได้หลบปะ
ไปถู ไป
เจ๊ตัวเองเปียกเลย โอ้โห คนหาก็คอย น้ำอังเลย ผลซาวแล้วยังสิเฮ็ดต่อปะนี่ ออกแผ่นหนึ่ง เพราะว่าซุมเพิ่นบ่ทันได้ยิง
ไปไป คันได้แล้วนี่ฮะทุกคนมาห่อนคันนี้เฮากะสิ หยุดโจะไว้สำนี้เนาะเพราะว่าฝนตกเด้อลันยิ่งบ่ได้
เป็นยิ่งยุย่านแบบเทวดาตกใจ
อย่า อย่าเทวดาตกใจ หรือว่าตกใจเจ้าของ
ตกใจตัว
ย่านตกมันมื่นน่าไป มา
เอฟ ซี เตือนว่าระวังเป็นโรคฝีดักลิง
แม่นบ่
อันนี้มันบ่แม่นลิงนอกต่างประเทศ
บอกว่าได้ยันว่าอยู่น้ำลี
<laughs> มันอยู่ทุกลิงนะอยู่ในลิงถูกไว้
เว้าปะ
อะไรบอกกล้าได้ล่ะ
บ้าบ่กล้าว่ะเป็นงมบ่ทีบล่ะ เจ้าบ่ได้เป็นติ
อย่าอะไรได้ปะเนี่ย หืม จากไหนเฮ็ดยังมื้อเนี่ย มันคือบ่อยากแจ้งเนาะ
แจ้งดีกว่า
แจ้ง
หนาเหลืองอยู่เท่าไหร่
มึงไม่ได้ไปเอานะ
พอแล้วมั้ง